ยังมีวิธีทำให้ฝ้าจางลงที่หลายคนไม่รู้อีกด้วย ฝ้ากระเริ่มปรากฏบนใบหน้าในวัย สามสิบ ฟังที่อาจารย์พูด หากคุณมีฝ้ากระจุดด่างดำรอยด่างแห่งวัย แม้ว่าจะมีฝ้ากระมาหลายปี มันร้ายแรงแค่ไฟไหนก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่คุณมีฝ้ากระใช้มันได้อย่างมั่นใจ ไม่เพียงลดฝ้ากระ ยังทำให้ผิวกระจ่างใส ลองครีมไวท์เทนนิ่งลดฝ้ากระนี้ กำจัดฝ้ากระบนใบหน้าใน สาม นาที ไม่ว่าจะอายุ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ตราบใดที่คุณมีฝ้ากระบนใบหน้า แค่ลองสิ่งนี้ ลบฝ้ากระทุกชนิดในครั้งเดียว ไม่ขึ้นอีก ครีมไวท์เทนนิ่งลดฝ้ากระที่พัฒนามากว่า ยี่สิบ ปี ส่วนผสมสมุนไพรบริสุทธิ์ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง ทำให้ขาวและลบฝ้ากระได้ หากใช้แล้วไม่ได้ผล ไม่ต้องคืนสินค้า จะคืนเงินโดยตรงให้กับคุณ สั่งซื้อตอนนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ตรงไหนมีฝ้ากระก็ทาที่นั่น ได้ช่วยผู้ป่วย สามเก้าหกเจ็ด รายทั่วประเทศในการลบฝ้ากระ ตอนนี้คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง รับโค้ดส่วนลดสุดพิเศษของคุณ